สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC ครับ มามือนี้สิพามาอัปเดตรถเข้าใหม่นะครับมือกล้องระวังตกสางนะครับผมนะ อัปเดตรถเข้าใหม่ลงเทรลเลอร์มาหนึ่งหาง เป็นวันที่ดีเพราะว่าเสี่ยยะไม่เห็นงานเศร้า ปกติสิมาตอนบ่ายๆแต่ว่ามือนี้มาแต่เช้าเลยนะครับ โอ้เบิ่งดีเบิ่งดี เกษมรถซิ่งมาแล้ว มีมาอีกคัน 1 2 3 4 5 5 คัน รถเก๋งแสนกว่าบาทเดอร์วีออแสนกว่าบาทอีซูซุ1.9 LDA โอ้ใส่แม็กใบพัดมาโคตรสวยเลย โคตรสวยตัวนี้ผ่อน10,000นะครับวีออแสนกว่าบาทครับ ใครหาวีออแสนกว่าบาทนี่เลยนะ แล้วก็ฟอร์ดโอ้ย แต่งสไตล์ออฟโรดฟอร์ด Wildtrak แต่ว่าตัวรถเป็น Ford Ranger นะครับ แต่งออฟโรดแล้วก็อีกหนึ่งคัน หัวเดียว หัวเดียว ใครหาอยู่เข้าใหม่ 5 คัน นี่มีทีมงานมาพร้อมเอารถลงให้แล้ว แล้วก็รถเข้าใหม่เต็มเลยทราบราบ ฟรีดาวน์ฟรีจอง ฟรีจัด ฟรีโอน แล้วก็ส่งฟรีทั่วไทย โปรโมชั่นแถมมอเตอร์ไซค์กลับมาแล้ว แต่ว่าหมดเขตภายใน 31 สิงหาคมนี้นะครับ แถมเป็นบางคัน ไม่ได้แถมทุกคัน แถมเฉพาะคันที่รีวิว FC อยากได้คันไหนสะกิดเข้ามาเดี๋ยวเสี่ยยะจัดให้ จบ0 บาท ส่งฟรีทั่วไทย ฝากกดไลค์กดแชร์ไปด้วยพี่น้องจ๋า สวัสดีครับ